Happy Birthday ครับพี่หวายขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
โตเป็นแพ็กทีมได้ไหม
สวัสดีค่ะพี่หวายก็ Happy Birthday นะคะ อายุ สิบแปด แล้วก็ขอให้สวย มีความสุข
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้หวายมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะวันเกิดปีนี้ขอให้พี่หวายสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็มีผลงานเพลงเพราะๆมาให้เราฟังตลอดไปนะคะ
ครับผมก็ Happy Birthday น้องหวายนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ
ครับ Happy Birthday นะครับหวายก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็อยู่กับพวกเราชาวหวายไอแลนด์ไปตลอดไปนะครับ สอง
หวาย Happy Birthday นะคะ ก็ขอให้หวายสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นสวยอยู่แล้วก็ขอให้สวยๆน่ารักขึ้น โอ้ยแล้วที่สุดอ่ะคนเนี้ย
ใช่ใช่ในไวแคสป่ะ
น่ารักอ่ะ
โบเกอร์ชิงโบเกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาเหรอ
Happy birthday นะ
ก็สิบแปดปีแล้วอ่ะ อืมก็สวยขึ้นเนาะสวยๆขึ้น ก็อยากได้รถใช่ไหมก็ให้สมหวังแล้วกัน
ขอให้น่ารักตลอดไปนะขอให้หวานมีความสุขมาก
ความรักก็ยืนนานละกัน
รักเหมือนนานนะเปล่า
โอเค โอเค Happy Birthday
Happy Birthday พี่หวายครับ ขอให้มีขอให้มีความสุขและมีผลงานดีๆตลอดไปครับ
ขอให้หวายมีความสุขมากๆนะครับ Happy Birthday
สวัสดีค่ะหวายก็ขอสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ ปีนี้ก็อายุ สิบแปด แล้วเนาะก็ขอให้มีความสุขมากๆ งานก็ไม่ต้องทำมากก็ได้นะ กลัวว่าเจ๊หวายจะโตขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหวายก็ Happy Birthday นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยมีความสุขมากๆกับอายุ สิบแปด ปี แล้วก็เอ่ออยู่กับวิวไปนานๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday นะครับ อายุวัณโณสุขังพลังจบ
สวัสดีค่ะหวาย Happy Birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมาก ๆ เลยชื่อพี่นุชนะนะคะ
Happy Birthday หวาย สิบแปด ปีแล้วก็มีความสุขมาก ๆ มีงานเยอะ ๆ แล้วก็พวกเราก็จะตามไปเชียร์ผลงานเลยครับ บ๊ายบาย
Happy Birthday ครับน้องหวายพี่โอมนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
Happy Birthday ค่ะพี่หวาย ขอให้พี่หวายมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้งานเยอะๆ แบบแฟนคลับเยอะๆอย่างนี้ตลอดไป และมีแฟนคลับน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ รักพี่หวายไปตลอดเลยค่ะ บ๊ายบาย
Happy Birthday นะครับพี่หวายก็วันเกิดก็ขอให้มีความสุขมากๆครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา
ขอให้รักอย่างนี้ต่อไปนะคะ
งานเยอะ
จะจะรักพี่หวายตลอดไปนะคะ
Happy ครับพี่หวาย ปีนี้ขอให้มีงานเข้าเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับน้องปีนะครับ